สวัสดีค่ะ วันนี้ PPS channel ก็กลับมาอีกแล้วนะคะ ก็คือ วันนี้หิวมากเลยนะคะ ก็ทั้งวันเลยนะคะ วันนี้ก็รู้สึกปวดหลังอะ่ะ ก็เลยแบบเออ วันนี้เราก็เข้าสู่โหมด อ่า กินก่อนนะคะ เพราะว่า <laughs> กองทัพต้องเดินด้วยท้องก็วันนี้ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็คือเป็นของที่สะดวกนะคะ ก็คืออยู่ในตู้ สมมติว่าวันนี้หนูปวดหลังหรือว่า อ่า ไม่ได้ทำกับข้าวเองหรือว่า อ่า คุณพ่อคุณแม่ไม่ว่างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือสะดวกเลยก็คือซื้อแช่ในตู้นะคะ แล้วก็เวฟเอา วันนี้ก็รู้สึกว่าอยากกินอะไรร้อนๆ ก็ได้เป็นตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของเกี๊ยวกุ้ง ซีพี นะคะ แล้วก็มีของ Easy Go ด้วยลองสองแบบเลยนะคะ ก็มีน้ำมะนาวด้วยนะคะ วันนี้มะนาว น้ำมะนาวเกลือนะคะ แล้วก็เป็นส่วนของเฉาก๊วยนะคะ อ่า แล้วก็ที่เห็นวันนี้นะคะ ก็คือมีกองหนังสือตรงนี้ซึ่งเพลงที่ว่าเป็นอยากจะมีอีกคลิปนะคะ ที่เป็นในส่วนของงานอดิเรกหรือความชอบส่วนบุคคลนะคะ ที่คิดว่าอยากจะ อ่า คัดแยกแล้วก็มานำเสนอในส่วนที่เราชอบนะคะ วันนี้ก็ออกเป็นแบบทางการนิดนึงเนาะ เพราะว่าความชอบของแต่ละคนนะคะ ก็คือหลากหลาย โดยเฉพาะความเป็นผู้หญิงของเราก็จะมีทั้งพรสวรรค์ความสนใจประวัติศาสตร์หรือว่าอะไรต่างๆนะคะ ก็คือเซนเชื่อว่าพี่ๆทุกคนหรือว่าทุกๆคนที่ดูนะคะ ก็ย่อมมีความชอบที่แตกต่างกัน บางคนก็เน้นหนักในเรื่องของ อ่า ไม่ว่าจะเป็น เมคอัพแฟชั่น หรือ อ่า การร้องเพลงนะคะ ฟังเพลงหรือการทานอาหารเนี่ย ซึ่งมันเป็นไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนก็อยากจะมาแชร์นะคะ ในส่วนของที่ตัวเองเนี่ยเคยอ่านมานะคะ แล้วก็เป็นจุดเปลี่ยนของเด็กดื้อว่าเออเนี่ยทำไมถึง อ่า มีพัฒนาการนิสัยที่ดีขึ้นจากเมื่อก่อนนะคะ ว่าแล้วยืดยาวเลย ก็อันนี้ก็เป็นหนึ่งกองที่ยังไม่ได้แยกนะคะ ซึ่งคิดว่านอนดึกมากแล้วก็ทำหลายอย่างนะคะ เราขอให้ทุกคนดู อืม ก็ อืม ไม่พูดละ เดี๋ยวกินก่อน อืม อืม ความกุ้ง อืม ค่อยยังสดชื่นขึ้นมาหน่อยนะคะ อืม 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 ก็สะดวกดีนะคะ วันไหนแบบเราเหนื่อยปวดหลังอะไรอย่างเงี้ย บางอารมณ์แบบบางวันนะคะ คือซักผ้าเสร็จปุ๊บ <laughs> บ้านเครื่องซักผ้าเสียนะคะ ก็เลยต้องซักมือ ทีนี้ซักติดกันสองวันสามวัน ปวดหลัง <laughs> แล้วก็บวกกับนอนดึกด้วย อือหือ อร่อยมากค่ะ อืม สดชื่นแจ่มใส อืม แล้วก็ ถ้าไลฟ์สไตล์ตัวนี้นะคะ คิดว่าคงต้องทำเป็นหลาย อี พี เลย เจนก็คิดว่าน่าจะมีคอเดียวกันชอบนะคะ แต่ว่าถ้าใครแบบเออมันน่าเบื่อหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เราก็ดูอย่างอื่นไปนะคะ ดูเซนกินขนมไปก่อนก็ได้ อือหือ อร่อยมากค่ะ อ่าก็สะดวก บางทีเวลาเราแบบ ถ้าอยู่คนเดียวหรือว่าไม่มีเวลาทำกับข้าวเงี้ยค่ะ คือบางทีอารมณ์เหนื่อยก็ไม่ไหวเลยนะคะ ก็นอนแบบ เพราะว่าเราทำหลายอย่าง เราแบบ <laughs> เราจูมาตั้งแต่เด็กนะคะ ก็เลยแบบ อืมที่บ้านก็สอนทั้งธรรมะ สอนทั้ง hardcore นะคะ เพราะฉะนั้นก็เลย ก็เอาทั้งสองอย่างมา mix and match กันให้แบบ ให้จิตใจเราเข้มแข็งก็เราคิดว่ามันน่าจะมีสิ่งที่ดีที่ให้ทุกๆคนนะคะ ได้รับรู้แล้วก็ในส่วนที่ดีหนังสือที่ดีที่เปลี่ยนชีวิตให้เป็นคนที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ จากแต่ก่อนหรือว่าอะไรเงี้ย <laughs> นิสัยไม่ดีอะไรเงี้ย สงสารแม่อะไรอย่างงี้ อะไรอย่างงี้นะคะ คือต้องบอกเลยว่า พ่อกับแม่จะคนละสายเลย พ่อจะไปทาง ตะวันตก <laughs> แนวคิดแบบฝรั่งเลย ส่วนแม่เนี่ย ก็จะเป็นไทยๆธรรมะ เซนก็จะเป็นสไตล์ญี่ปุ่น เพราะฉะนั้น ก็จะเป็นความชอบที่หลากหลายนะคะ ในส่วนของหนังสือต่างๆที่อ่าน ก็จะมีหลากหลายรูปแบบเลย แต่สิ่งที่เซนสนใจที่สุดเลยก็คือ ในเรื่องของ พระพุทธเจ้านะคะ หรือศาสนา ซึ่ง จริงๆอยู่ต่างจังหวัดก็มีข้อดีนะคะ เพราะว่า ค่าใช้จ่าย ลำพัง ก็ ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกัน อุ๊ย ทุกคน ขอตัดบทมาที่นี่ค่ะ ฉันชอบกินเฉาก๊วยมากเลย รู้สึกว่า นี่แน่นะคะ เดี๋ยวนี้ฉันก็ต้อง ทำมารู้ หาหนังสือ ส่วนใหญ่ที่ชอบอ่านก็เป็นพวก ที่มองว่าหนังสือนะคะ ที่ตั้งไว้ก็คือมันหลายกองเลย จะมีทั้งการเงิน มีทั้ง บุคคลที่มีชื่อเสียงต่างๆนะคะ แล้วก็ หนังสือธรรมะ นี่เป็นมรดกของ มรดกทางธรรมที่ พ่อกับแม่ คุณแม่ดีกว่า แม่ให้มานะคะ ซึ่ง คุณพ่อจะให้ในส่วนของการดูแลตัวเอง ในเรื่องของวินัย ความบู๊ แล้วก็จะเป็นในเรื่องของแบบแฟชั่น พ่อแต่งตัวเก่งมากค่ะ ต้องยอมรับเลย แม่เนี่ยสู้ไม่ได้ ที่บ้านก็ ไม่ได้มีฐานะแบบ ร้อยล้านพันล้านร่ำรวยนะคะ แต่ว่า เราก็มีความฝัน อืม ฝันของเซนไม่ได้ ไม่ได้แบบ ต้องมีถึงร้อยล้านหรืออะไรนะคะ แค่ให้คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น แล้วก็ ไม่ติดขัดในส่วนของ สิ่งที่เราอยากทำดีๆอ่ะ อืม แต่ก็คือเรามีภูมิคุ้มกัน เป็นความรู้หนังสือต่างๆ ที่ผู้รู้ได้เคยเขียนเอาไว้นะคะ ซึ่งมีความคลั่งไคล้มานานในช่วง ช่วงตั้งแต่อายุ สิบเก้า ไล่จนมาถึงช่วงเรียน จะเป็นคนที่แต่งตัวเก่งมากนะคะ จริงๆแล้ว แต่ถ้าวันไหนไม่แต่งก็คือไม่แต่งเลย อืม แล้วก็ชอบประวัติศาสตร์ ชอบการท่องเที่ยว ก็คือในช่องของเซนนะคะ อาจจะไม่ได้มีสิ่งของหวือหวาในตอนนี้ แต่ในอนาคตนะคะ หวือหวาในที่นี้ก็คือเราคิดว่าเราจะปรับปรุงในส่วนของสิ่งที่ดีที่นำเสนอ ไม่ว่าจะเป็นทั้งดีงามทั้งในและต่างประเทศนะคะ ซึ่งซึ่งว่าวัฒนธรรมของแต่ละที่อ่ะมีจุดเด่นที่สวยงาม คุณค่าของบุคคล ความงามภายใน หรือแม้กระทั่งเครื่องสำอางต่างๆ กระเป๋าแฟชั่น ซึ่งมีคุณค่าต่อต่อตัวเรา รวมถึงหนังสือที่เราอ่านด้วยนะคะ ซึ่งฉันเชื่อว่าหลายๆคนจะต้องมีหนังสือในดวงใจ ไม่ว่าจะเป็นการ์ตูนก็ตาม ซึ่งมันมันมีประโยชน์ต่อช่วงเวลาว่างของแต่ละคนนะคะ เป็นนอนคิดเรื่องนี้ ว่าทำไมต้องเอามาพูด เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย เซนอะมีความเคารพในตัวของอ่าบุคคลที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงหลายคนนะคะ ในไลฟ์สไตล์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการช้อปปิ้ง การท่องเที่ยวเนี่ยเราชอบมากเลย แต่ด้วยความที่เราอยู่ต่างจังหวัดด้วยนะคะ แล้วก็อ่าได้การเรียนรู้ในวิถีชีวิตที่แตกต่างกันออกไป ไม่ว่าจะเป็นอ่าการเติบโตนะคะ ในแต่ละช่วงวัย การเรียนรู้ความผิดพลาด ความเสียใจ ความทุกข์ เราดับยังไง ซึ่งเราก็มีความสนใจในจุดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นฟังเพลงเพื่อคลายทุกข์ หรือว่าการเต้นเวลาว่างนะคะ การแต่งตัวเพื่อผ่อนคลาย การไปช้อปปิ้ง ซึ่งจะมีหลากหลาย channel ช่องทางให้เราได้เลือกดู แต่ว่าในวันนี้เซนก็อยากจะนำเสนอในจุดหนึ่ง บางคนอาจจะเบื่อก็ได้นะคะ ในการอ่าน แต่เพิ่มคิดว่า การอ่าน หรือความสนใจ ไม่ว่าในเรื่องอะไรก็ตามนะคะ มัน มันเป็นทักษะแล้วก็ พัฒนาศักยภาพของเราได้ อย่างน้อยเราก็ เป็นแนวทางให้กับ อ่า ตัวเองนะคะ ที่แบบให้เข้มแข็ง มันเป็นเหมือนเกราะป้องกันจิตใจอะค่ะ มันแบบ ไม่ได้ว่า เฮ้ย อ่านแล้ว เอ้ย ฉัน สิบล้านพันล้านลอยมา มันก็ไม่ได้เลยซะทีเดียว แต่ว่ามันก็ต้องบวกกับขยันด้วยนะคะ ก็ความเก่ง แต่เซนก็คิดว่า ในภาวะที่ เราแบบ ถูกสอนมาให้ ให้ รับผิดชอบดุดัน แล้วก็ค่อนข้างจะซีเรียสเข้มงวด วินัยในการอ่านหนังสือนะคะ ซึ่ง บางคนอาจจะไม่รู้เลยว่า เซนชอบอยู่ ที่จะอ่านหนังสือ ปิดตัวเงียบ แล้วก็ ชอบค้นคว้าในเรื่องของ ความสงสัยต่างๆนะคะ มันก็เป็นความสุขอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นเป็นการนำเสนอความสุขใน ใน อ่า channel ของเซนนะคะ ยังไงก็ฝากติดตาม อี พี หน้าด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณ ที่มาเป็นกำลังใจชมคลิปนะคะ สำหรับทาง channel ของเซนก็จะนำเสนอในส่วนของ ไลฟ์สไตล์ vlog ในส่วนของวิดีโอหรือ ไลฟ์สไตล์ต่างๆนะคะ ก็ต้องขอบคุณนะคะที่ เข้ามาชมนะคะ ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีเลยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย